ค่ะ กลับมาพบกับ Sirinyaa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เอจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูวิธีการทำอาหารสูตรพิเศษที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็มีนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
หม่ำไข่ปลาหรือคนไทยเขาเรียกว่าส้มไข่ปลาค่ะ
อีนี่เนี่ย
เออ <laughs> แม่นแล้ว
อธิบายเนี่ยค่ะว่ามีอย่างแน่
ส้มไข่ปลาเนี่ยก็สิมีกระเทียมเนาะค่ะ กระเทียมบ่ต้องแกะ บ่ต้องแกะด้วยค่ะ มันสิบ่หอม แล้วก็มีเกลือ มีข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสชูรสค่ะ ขาดบ่ได้
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แม่นผงชูรสเด้อจ้ะ โอเค แล้วไข่ปลานี่เป็นของปลาอีหยัง
ไข่ปลาขาวค่ะ ปลาขาวนา ปลาอีแปง แล้วก็
มันมีหลาย
แล้วก็ปลาตะเพียนค่ะ
อ๋อ
ปลาสวอกสวายไม่มีค่ะ มีแต่ปลาขาวล้วนๆ สดๆ จากเขื่อนพระสะทึง
เขื่อน <laughs> สดๆ จากเขื่อนพระสะทึงนะคะ โอเค แล้วเฮ็ดจังไหนต่อบัดนี้
ตอนนี้ก็จะให้เอ๋เขา ช่างเอ๋เขาประกอบด้วยค่ะ ตำกระเทียมช่าง
เชฟ
เอออะ
ให้เป็นเชฟเนี่ย เป็นช่างมานี่แม่ โอ้
ตำกระเทียมก่อนนะคะ
ตำกระเทียม มาแล้ว แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ
สงสัย
แขก แขก
กระเทียมเฮาก็บ่ต้อง <coughs> แกะเปียกออกค่ะ ถ้าแกะมันสิบ่หอม
พูดเองเด้อ
โอ้
สูตรเตะ สูตรเตะ กินได้จักมื้อคะ
หม่ำไข่ปลานี่ประมาณ 3-4 มื้อ
หมักไอ้ดอง
หมักไว้ อ๋อ ก็สิกินได้ บางคนก็ไปทอดใส่ไข่ บางคนเขาก็กินดิบก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันส้ม เอาบักพริกน้อยเด้อค่ะเด้อ บักพริกน้อยเก็บจากสวน เอามาแต่เทิงภูเขา
ขี้หนูสวน
คัก
ซื้อได้บ่บักพริกน้อย
ซื้อก็ได้ ขึ้นมาเก็บมาเทิงภูก็ได้
ขี้หนูสวน ขี้หนูสวน
เก็บมาเทิงภูหังหอมคัก คือขี้หนูสวน
ร้านหัวขวัญพิธีกร เชฟ เชฟ เชฟเล
ยำเขาก็ไปทอดใส่ไข่ บางคนเขาก็หั่น หั่นตะไคร้ บักเขือคืนปรุงใหม่ เอาข้าวคั่วใส่
เอาแห้งๆ
แต่ปกติก็บ่ต้องใส่ กินจังซี่ก็เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยกับบักพริกดิบโลดค่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ฝากไว้ทางอันญาติทางกาฬสินธุ์เด้อ หมู่พวกเพื่อนฝูงเคยได้กินบ่ หม่ำไข่ปลาน่ะ แล้วก็นางอ้อยเด้อ
นางอ้อย
มากินนำกันเด้อนางอ้อยเอ้ย กับเพื่อนๆ ที่ยายนิดแน่
เอา
ยายน้อมแน่ เพื่อนกันที่เคยกินนำกัน ส่งให้กินอยู่เรื่อยๆ หมู่นั่นแซ่บหลาย
แซ่บหลายเด้ เขาเจ้าย่องบ่
ย่องคัก อยากซื้อพุ้นน่ะ อ๋อ อังบ่มีได้เฮ็ดให้จักเทื่อ มีแต่ไปเขากินฟรี
อ๋อ
ยายพวงบ่ได้เงินดอก ยายพวงอะนะ อันยามที่ได้ขายปลาก็บ่หลาย <laughs> ยามเขาสั่งผู้ละโล 2 โล
คือ
มีแต่ได้หน่อยๆ พอได้ฝากกันนะพี่น้อง
เออ
คนใจดีเนาะ ซ้ำหัวทะเลกูถึงเทื่อ
เออ
เด้ผู้ให้
ท่านผู้ชม
802 ล่าง
เอามัน
47 อันเก่าล่ะ 802 ได้แล้ว คู่หนึ่งแล้วย่านั่น ไว้แล้วพ่อพอดีมันบ่
หลานบอกเต้
47 สิซื้อใต้ดิน
แต่ว่าจากสถิติที่บอกมาทั้งเบิดสามงวดเนี่ย
จะหม่ำเด้อ
บ่เคยถืกจักเทื่อ
หม่ำเด้อ หม่ำ หม่ำ หม่ำเด้อ หม่ำ หม่ำ
งวดนี้ก็ยังสิเอาต่ออีกติ
ว่ามันสิบ่ได้เอาเป็นได้นางอันนี้ก็ได้
หม่ำ หม่ำเด้อ อย่าไปบอกเรื่องเลขหลายเด้อ ท่านผู้ชมไป
ตำอีกล่ะ ใส่หน่อยมันบ่แซ่บตัว
เอาใส่ทั้งหมดนี่บ่
ต้องใส่หลายๆ เออ มันสิได้หอมๆ เพราะกระเทียมเขาเฮาหลาย เออ
อุปกรณ์วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ มีแต่ครกกับสากนี่แหละ
อยากกินสุกก็อูไฟค่ะ บัดนี้ก็สิเอาเกลือใส่เด้อค่ะเด้อ เกลือใส่ ใส่หลายก็สิเค็ม
<laughs>
ใส่หลายเค็มหลายค่ะ
ใส่หน่อยเค็มหน่อย
เออ ข้าวเฮานี่ติ น้ำแช่ไว้โดนเป็น
เลือดตนผู้หมกหม่ำอยู่ข้างหลังเด้เนาะ
เอาเอียงก่อน
เดี๋ยวมันเอาน้ำใส่อีก
อีหล่าใส่น้ำให้เอื้อยนะ
มันเหนียวโดนใส่โดน นี่ก็อุปกรณ์ชูรสค่ะ ใส่หน่อยบ่ได้เพิ่นว่ามันบ่นัว
เจ๊ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เออ
ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า
ผู้บ่กินก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ
ใส่หลายบ่นี่ ใส่หลายบ่
ผู้บ่กินก็ขอโทษเด้อค่ะ แต่มันเป็นเกียร์หลาย มันแต่แนวเดียวหรอกค่ะ
ผู้บ่กินผงชูรสกะหลับตา
ขอโทษเด้อค่ะ
ช็อตใส่ผงชูรสนี่ ผู้บ่มักผงชูรสนี่หลับตาไว้ก่อนนะจ๊ะ อย่าฟ้าวเบิ่งเด้อ
บ่
มันอาจสิ
เป็น ใส่หลายแซ่บหลาย บ่แค่ซื้อดอกค่ะเรื่องนี้ แต่ลองไปกันขายเบิ่งดู แต่ลองบ่มีชูรส โอ๊ย บ่แซ่บ เพิ่นว่าดอก
เขาสิ
อันใส่หลายมันก็ทำ
ยาย ยาย ยาย
ปิดบังไว้
เห็นบ่ร้านตำบักหุ่งเขาถ่ายคลิปนะ
เออ
ใส่ผงชูรสหลายเขาแจ้งความจับเอาเด้
โอ้ย จับเป็นหยังเนาะ อันนี้บ่ได้ตำขายเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินเองค่ะ บ่ได้ขายไผจักคนเนาะ เออ เจ้าอยากซื้อเจ้าก็โทรมาโลด แต่บ่ได้ประกาศขาย แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าเบิ่งซื่อๆ หมู่เจ้าบ่เคยเห็นเนาะ เจ้าเคยเฮ็ดบ่ หม่ำไข่ปลาคือข่อยบ่
มา มานี่ ผู้ชมมาหาป้าเด้อ
นั่น
บางขอบอก ตอนใส่ผงนัวก็บ่ถ่ายดอก เอาหนีอยู่
อ๋อ เฮาก็ประกอบกับใส่แน่นล่ะ บ่เป็นหยังดอก
อ่ะ
เอา เฮาก็สิใส่กัน
นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นแล้วหลาย เว้ากันดูหลาย
ใส่กระเทียมหลายๆ ค่ะ
ย่ามันก็สิดึกมาใส่หัวเฮาได้บัดนี้ พอแล้วบ่
ใส่กระเทียมหลายมันก็สิบ่คาวค่ะ
อ่ะ โอเค
เอ๋ คั้นบ่เอ๋
บ่
นี่ อันนี้ก็ต้องใส่มือแล้วเนาะค่ะเนาะ
มือสะอาดบ่ มือล้างบ่ ล้างไปมือ
มือมันก็บ่ดี ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่มาเบิ่งวิธีการคั้นใกล้ๆ แน่เร็ว
มีแต่ไข่ล้วนๆ ค่ะ ไข่มันล้วน
ๆ เออ ไม่เอาลูก น้ำลาย
ผู้ใดอยากกินก็กินดิบได้ค่ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยบักพริกน้อยเด้อ พริกสวน ถ้าบ่มีก็มาเก็บเอาอยู่เขาน้ำนางนาข่อยเด้อ บักพริกอยู่เทิงเขาหลายๆ ถ้าว่าพริกสวนมันต้องอยู่เทิงเขาเนาะ
ขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน
เออ แต่ว่าถ้าบ่มีอีหลีบักพริกหยังก็กินได้ล่ะ กินโลด มาหาแต่พริกขี้หนูสวนก็ได้ดอกค่ะ คันบ่มี ทางกาฬสินธุ์เฮามันก็สิมีแต่บักพริกใหญ่เนาะ พริกน้อยบ่ค่อยมี
โอ้ เนาะ ไทบ้านอื่นก็สิบ่ให้กินแน่ติยาย
เอ้า ทางบ้านอื่นอุดรขอนแก่นแต่เห็นก็พากันกินโลด บ้านอันใส่โลด พริกหยังก็กินได้แซ่บเบิด จ้องกะจ้องจ้อง
อยากเสียเงินจ้างตากล้องส่วนตัวแฮง จะแม่นตากล้องบ่ได้ใจหลาย
เนี่ย คั้นไปโดนๆ จะว่า
ใช้เวลาคั้นโดนแค่ใดจ้ายาย
ก็โดนจนมันพุ้นล่ะ โดนเติบมันค่อยสิเข้ากัน
อ๋อ
ถ้าเฮ็ดกระลวกกระเลียกก็สิ อันหนึ่งเข้ม อันหนึ่งบ่เข้ม อันหนึ่งบ่นัว อันหนึ่งถืกชูรส อันหนึ่งบ่ถืกชูรสเนาะ แต่ที่สำคัญชูรสนี่ขาดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าใส่พร้อมไปเลย <laughs> แต่บ่ใส่พร้อมเนี่ย จักหน่อยมันสิแข็ง สิคนยาก ถ้ามันเป็นมันก็สิแข็งเนาะค่ะ อ๋อ แข็ง มันก็สิแข็ง มันบ่คนใส่ชูรสอีกก็สิไปคนละทางอีกละบาดนี้
หนูมานั่งให้กำลังใจย่า ย่ามา เออ ย่าทำอะไร
ต้องเฮ็ดเรียบร้อยก็เจ้าก็สิเก็บหลาน
เออ
งามหลาย มีแต่ไข่ปลาล้วนๆ พี่น้อง แซ่บหลาย เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ เราได้ไปล้างมือกันเด้อบัดนี้
นี่ อันนี้เข้ากันแล้วแม่นบ่สรุป
จ้า
อ่ะ นี่
นวลอุบหุบ
นายหลาน
บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเมนูนี้นะคะ แต่จะบอกว่าอร่อยมาก
ใส่ถุงแล้วค่ะ บัดนี้มัดดีๆ แน่นๆ แมงวันสิยันใส่ แมงวันยันแปลว่าหยังฮู้บ่ค่ะ มันสิเข้าไปขี้ใส่แล้วมันสิมีแต่หนอนค่ะ ต้องเก็บอย่างดี นี่ก็สิเก็บใส่ถุงมัด เวลาให้คนก็ให้ง่าย เวลา
มึงพุ้นน่ะ ท่านผู้ชมนอนเบิ่งอยู่พุ้น
<coughs> เฮ็ดแล้วบัดนั้นก็สิเป็นสีใหม่เด้ บัดนี้มันเป็นพี่น้อง สีแดงอ่องตองเลยบัดนี้ ผู้มักกินจั่งนึงเขาก็ทอดใส่ไข่เนาะ แต่ข่อยบ่มักแล้วทอดใส่ไข่ มันก็ตุ้ยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่แหละ ถือว่าเป็นอิหยังก็ซ่างมันแหละเด้องานนี้ขอกินซะก่อน พ่อแม่เฮาพากินมาจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็แซ่บก็กิน มันแซ่บแล้วก็กินอันนั้นล่ะ อันใดบ่แซ่บก็อย่าฝืนเจ้าของนะพี่น้อง มันบ่แซ่บอีหลี <laughs> อันใดแซ่บก็กินมันโลด <laughs> ตายแล้วบ่ได้กินคือเขาว่า
ทื่นโลดติ
เออ
อันใดแซ่บก็ทื่นโลด
เนี่ย เดี๋ยวนี้ตอนมันคันเป็นมันก็สีนี่แหละพี่น้อง พอมันเป็นแล้วมันก็สิเป็นสีใหม่ สีแดงอ่องตองเป็นตาแซ่บคือหยัง เป็นการจัดเก็บพี่น้องบาดนี้ เฮ็ดเรียบร้อยก็เก็บ มัดแน่นๆ ถ้าแมงวันไปยันใส่มันสิได้ถิ่มเบิดถุงพุ่นเด้ ปกติตะกี้ปลาขึ้นทุกเทื่อน่ะ โอ้ย ได้ขาย คนจองว่าซั่น เฮ็ดขาย ส้มปลา หม่ำปลา เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้หลาย มีแต่แจกพี่แจกน้องกินซื่อๆ หลานกับป้า ป้าอยู่ หลานข่อยลึงกับปลาคัก ลึงกับปลา ลึงกับไก่พี่น้อง ตื่นขึ้นก็เห็นปลาโลด หลานข่อยอยู่ในโอ่ง ย่าก็เลี้ยงปลาในโอ่งอย่างนี้
สมัยแต่ก่อนคือบ่ปากแดงปานนี้ เชฟอะ เชฟเล่บัดนี้คือทั้งปากแดงทั้งคิ้วโก่งเถอะเนาะ
เวลาเฮากินเฮาก็แบ่งออก มันเป็นแล้วพุ้นล่ะ ค่อยใส่ช่องฟรีซพี่น้องเอ้ย ใส่ช่องฟรีซไว้มันจะได้กินโดน
ไม่ใช่ปลาลูก ไข่ปลา
มันบ่ทันเป็น เฮาก็ไว้ในตู้กับข้าวที่มันมิดชิดจักหน่อย กันแมงวัน ฝากไว้ให้กินอยู่ดอกเด้อนางอ๋อยเอ้ย กับเพื่อน เพื่อนฝูงอยู่ใต้ฮ่มบักยอ
<laughs>
ใต้ต้นกล้วยตานี
มากินอยู่หั่นละติ
จุ่มกันตำบักหุ่งอยู่รอนั่นล่ะ พวกนางอ๋อยน่ะ พวกสาวนิด
ส่งไปให้ยายอ๋อย ยายอ๋อยก็สิถ่ายคลิปเด้อบาดเนี่ย เฮ็ดหม่ำไข่ปลากินต่อเลย
แม่ที่ส่งไปบ่ฮอด ย้านเขาทุบแตกก่อน อันสิส่งไปลาวกินเขาก็สิเหยียบแตก แล้วไปเฮ็ดจั่งใด๋ ยายแต๋วส่งไปลาวกินเลยเจ้า ไปสิส่ง เออ แม่น
โอ้ย ตักให้มันแล้วนั่นน่ะ ได้จักถุงบุ มีแต่สิฝาก <laughs> เบิ่งอยู่เหี่ยวนี่สิเบิ่ง
โอ้ย ถุงสองถุงมันก็ดีใจเด้อนี่
เสร็จแล้วจ้า
เออ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ถุงมัดอ้อมป้อมแอมแปมไปแล้วนี่ บาด ยามกินก็กินง่าย ถุงนี้หลายจักหน่อย มันผู้ใดได้ก็สิดีใจเด้ เด้อ ถุงหลาย เรียบร้อย เก็บแล้วบัดนี้
ผู้ชาย
เอาไปเก็บใส่ใดยาย
เอาไปเก็บใส่ตู้อัน
กับข้าว
ตู้กับข้าวไว้มิดชิด อย่าให้มีแมงวัน อันมีแมงวันสิไปยันใส่
ยันแปลว่าหยัง
ยันแปลว่าขี้ใส่
เดี๋ยว
ขี้แมงวันมันจะกลายเป็นหนอน
มันก็จะกินไม่ได้นะคะ เมนูวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เย้ อ่ะ ตบมือให้เจ้าของยังไงนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ